ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับ มื้อนี้นะครับก็โดยความเป็นห่วงเป็นใยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับในหลายพื้นที่นะครับที่ประสบกับภัยพิบัตินะครับภัยอุทกภัยเนาะน้ำท่วมนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทั้งภาคอีสานเองหรือภาคอื่นๆนะครับ กะมื้อนี้นะครับก็มีสาระดีๆนะครับมานำเสนอเกี่ยวกับการดูแลนะครับรถนะครับหลังจากที่น้ำมันท่วมไปแล้วนะครับน้ำมันลดไปแล้ว เฮาเฮ็ดจังไดกับรถแทรกเตอร์ หรือรถ เพื่อการเกษตรของเฮานี่นะครับมาเดี๋ยวมื้อนี้มาพาไปชมกันครับ สำหรับกรณีนะครับน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมนะครับสำหรับกรณีน้ำท่วมกับ ถ้ากรณีนะครับเป็นน้ำท่วมแบบบ่หลายนะครับพ่อพี่น้องเนาะท่วมแบบระดับท่วมแค่ล้อนะครับท่วมแค่ล้อหน้าจังซี่นะครับเฮาก็อาจจะ ล้างทำความสะอาดก่อนอันดับแรกก็ล้างทำความสะอาดพวกขี้ตมพวกหยังให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ มีการถ่ายน้ำมันคานนะครับถ่ายน้ำมันคานออกแล้วก็เติมน้ำมันคานใหม่เข้าไปนะครับเพื่อไล่น้ำนะครับออกจากระบบคานของเฮานะครับมันอาจจะเข้าไปได้พวกน้ำพวกขี้ตมอาจจะเข้าไปได้นะครับ หรือถ้ามันอยู่ต่ำอย่างพวกมีอุปกรณ์อย่างเช่นพวกใส่กอง หรืออย่างที่มันอยู่ต่ำนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็อาจจะต้อง ถ่ายออกเปลี่ยนออกนะครับถ้ามันถึกน้ำท่วมนะครับ มาที่นี่ในกรณีที่น้ำท่วมหลายนะครับน้ำท่วมหลายความตามความ ของผมก็คือว่าท่วมระดับ ฝากระโปรงนะครับ ท่วมระดับฝากระโปรงนะครับท่วมระดับฝากระโปรงนะครับ อันดับแรกนะครับอันดับแรกเฮาก็ต้องนะครับตรวจเช็คระบบไฟก่อนตรวจเช็คระบบไฟนะครับ ก็คือต้องหลังจากที่เฮาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะพวกขี้ตมพวกหยังเอาออกเสร็จแล้วเฮาก็ เช็คระบบไฟนะครับพวก หม้อแบตนะครับต้องถอดขั้วแบตออกเช็คฟิวส์มันนะครับฟิวส์นะครับ อย่างรถไถอิสกิก็สิมีกล่องฟิวส์นะครับอยู่ข้างใต้นะครับเฮาก็เปิดออกมาไล่ทำความสะอาดมันนะครับเป่าลมให้แห้งนะครับแล้วก็ ใส่โซแน็กนะครับพวกน้ำมันไล่ความชื้นฉีดเข้าไปตามข้อต่อของสายไฟ แล้วก็พวกชุดที่เกี่ยวกับระบบไฟทั้งเบิดนะครับบ่ว่าจะเป็นพวกฟิวส์พวกข้อต่อสายไฟนะครับมาเบิ่งทางนี้ ครับปัตตานีนะครับ มาพวก ไดชาร์จนะครับยังไดชาร์จนะครับเฮาก็ล้างออกล้างขี้ตมถ้ามันมีขี้ตมติดกับล้างออกแล้วก็เป่าให้แห้ง ไดสตาร์ทก็คือกันครับก็ล้างฉีดล้างทำความสะอาดขี้ตมออกให้เบิดก่อนนะครับแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราจะต้องเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งเบิดถ้าน้ำมันท่วม มิดระดับฝากระโปรงเลยนะครับ น้ำมันเครื่องใส่กรองเครื่องต้องเปลี่ยนนะครับ น้ำมันคานหน้าต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ น้ำมันไฮดรอลิก <coughs> ก็ต้องเปลี่ยนครับ มาตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้ว <coughs> พวกไส้กรองอากาศเราก็ต้องมาเช็คเบิ่งนะครับว่า มันสภาพมันใส่งานได้บ่นะครับแต่ว่าจากความเห็นส่วนตัวคันน้ำท่วมระดับฝากระโปรงแล้วพวกไส้กรองที่เป็นกระดาษก็น่าจะเปื่อยนะครับก็ต้องเปลี่ยนออกคือกันนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนของเหลวทุกอย่างแล้วนะครับ บ่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันคานน้ำมันไฮดรอลิกนะครับแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองทุกอย่างแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปนะครับเราจะมาไล่น้ำออกจากเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าในหัวฉีดอาจจะมีน้ำหลงเหลืออยู่นะครับมาเข้ามาเบิ่งวิธีการไล่หัวฉีดนะครับ ครับ เขาจะถอดหัวฉีดออกนะครับอย่างตัวนี้มี3สูบนะพี่น้องเนาะกับมี3หัวฉีดเขาก็จะถอดออก1 2 3นี่นะครับประแจหมุนถอดออกนะครับกับตัวนี้ครับที่มันตามสายไปนะครับตามสายหัวฉีดไปนะครับ3ตัวถอดออกนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ดึงหัวฉีดออกมาดึงหัวฉีดออกแล้วปั๊บเขาก็หมุนเครื่องนะครับหมุนเครื่องโดยใช้ประแจหมุนเครื่อง หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนไปเรื่อยๆนะครับให้มันไล่น้ำออกมานะครับจาก 2-3 รอบไล่ไป นะครับไล่เสร็จแล้วก็ประกอบกับเข้าขึ้นขันให้แน่นนะครับประกอบกับเข้าขึ้นขันให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พวก น้ำอาจจะมีหลงเหลืออยู่นะครับในห้องคัดนะครับห้องคัดเข้ากับตรงมานะครับถ้าเป็นรถไถอิเซกิก็จะมีอยู่ใต้คลัตช์นี่ครับบริเวณตำแหน่งคลัตช์เนี่ยมันจะมีน็อตน้อยๆอยู่ตัวนึงครับน็อตประมาณเบอร์10นะครับเข้าค่ายออกเพื่อให้น้ำในห้องคลัตช์มันไหลออกมานะครับเพื่อมันมีในระบบคลัตช์ จากนั้นก็ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ ก็เป็นขั้นตอนคร่าวๆครับนี่หลังจากนั้นเขาก็ต่อแบตต่อยางเข่าให้เรียบร้อย แล้วก็เริ่มนะครับเริ่มทำการสตาร์ทเครื่องได้นะครับเริ่มทำการสตาร์ทเครื่องได้อ้อ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงก็อาจจะต้องถ่ายออกแน่นะครับเพราะว่าบางเทื่อก็บ่แน่ใจว่ามันมีเศษขี้ดินหรือมีน้ำเข้าไปผสมในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงบ่น้ำมันเชื้อเพลิงก็ต้องถ่ายออกนะครับพ่อแม่น้องหลังจากนั้นเขาก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปดีเซลเข้าไปแล้วก็เริ่มสตาร์ทเครื่องนะครับเริ่มสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับพ่อแม่น้องเป็นการดูแลรถนะครับหลังจากนะครับ น้ำมันลดแล้วนะครับน้ำมันลดแล้วหลังจากเบิดการน้ำท่วมแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสามารถเพื่อดูแลรถของเฮาอาจจะบ่ต้องเอิ้นช่างหรือถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องโทรเอิ้นช่างในพื้นที่นะครับให้เพิ่นออกไปซอยเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องทรัพย์สินเฮาจะได้สามารถใช้งานได้ต่อบ่เสียหายไปหลายนะครับจุดสำคัญข้อควรระวังก็คือว่าบ่แม่นว่าน้ำลดแล้วสตาร์ทเครื่องเลยครับพ่อแม่พี่น้องมันอาจจะพังนะครับอาจจะมีน้ำในระบบดันให้พวก การสูบยังเบี้ยวนะครับได้นะครับ ต้องทำตามที่ผมว่านี่แหละนะครับอันดับแรกล้างทำความสะอาด2ไล่เช็คที่ระบบอย่างที่ผมบอกนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้